บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม วะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีม อัมมาบะอ์ด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ คนที่เป็นแม่บ้าน คนที่เป็นภรรยาที่เป็นราชินีแห่งบ้าน ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น หลักการอิสลาม ให้นางเนี่ยมีหน้าที่สี่ประการด้วยกัน หน้าที่ ของนางเนี่ยนะครับอยู่ในบ้าน แล้วก็ ทำสี่ประการนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า นางจะได้ไปสวรรค์อย่างแน่นอน ไม่ได้ยากเลยสี่ประการนี้นะแล้วก็เป็นเรื่องที่สบายใจที่สุด ถ้าหากว่าทำด้วยศรัทธามั่นที่มีต่ออัลลอฮ์ ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำสี่ประการ รู้ไหมสี่ประการที่อิสลามได้ วางกฎระเบียบตรงนี้เอาไว้ให้แก่พวกเธอทุกคนเนี่ยมีอะไรบ้าง จำไว้นะ แม่บ้านทั้งหลายที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ฟังทางนี้ให้ดี ทำสี่ประการนี้ได้เข้าสวรรค์เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ สี่ประการนี้มีอะไรบ้าง ท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟิน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะครับ อิซาศ็อลลัต อัลมารอะตุคอมซะฮา วะซามัตชะฮรฮา วะฮะฟิฎัตฟัรญะฮา วะอะฏออะตซาวญะฮา กีละละฮา อุดคุลิลญันนะตะมินอัยอับวาบิลญันนะชิติ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด ท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟินได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะครับ เมื่อผู้หญิงเมื่อมุสลิมะห์ ที่มีอีมานที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ละหมาดคอมซะฮาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งในห้าเวลา ในหะดีษนี้บอกว่าละหมาดฟัรดูอย่างเดียวนะ ถ้านางจะแถมเรื่องละหมาดซุนนะห์อีกอัลฮัมดุลิลละห์ ยิ่งประเสริฐขึ้นไปใหญ่ ยิ่งประเสริฐมากยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าว่าจะมีละหมาดซุนนะห์รอวาติบ ก่อนและหลังฟัรดู วันละสิบสองรอกอะห์ แล้วก็มีละหมาดซุนนะตุลวุดูนะอาจจะมีละหมาดดุฮาละหมาดตะฮัจญุด เพิ่มขึ้นไปอีกนะยิ่งประเสริฐมากยิ่งขึ้นไปอีก ผู้หญิงนั้นประการที่หนึ่งนะละหมาดครบห้าเวลา นี่คือภารกิจที่หนึ่ง นะครับทางนางทำสี่ภารกิจตรงนี้นะเอาเฉพาะในบ้านนะครับเฉพาะในบ้านนางทำสี่ภารกิจตรงนี้ได้ไปสวรรค์ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ภารกิจที่หนึ่งบอกไปแล้ว เมื่อนางละหมาดฟัรดูครบห้าเวลา วะซอมัตชะฮรอฮาแล้วก็ถือศีลอด อ่าถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนครบสมบูรณ์ ถ้าหากว่าจะถือศีลอดที่เป็นสุนัตเพิ่มขึ้นไปอีกอัลฮัมดุลิลละห์ ยิ่งเป็นสิ่งที่จะมีความดีความประเสริฐมากยิ่งขึ้นไปอีก ประการที่สามวะฮะฟิฎอตฟัรญะฮา และนางก็ได้รักษา รักษาอวัยวะเพศของนางให้ดี หมายความว่า เวลาสามีไม่อยู่กับบ้านเนี่ย นะครับรักษาอวัยวะเพศของนางในที่นี้ อุลามะบอกว่าให้รักษาให้พ้นจากเรื่องของซินา ให้พ้นจากเรื่องของการผิดประเวณี และอีกนัยยะหนึ่งที่ครอบคลุมไปถึงความหมายตรงนี้ก็คือ รักษาอวัยวะเพศให้อยู่ในความสะอาดสะอ้านก็เช่นเดียวกัน ถือว่าอยู่ในเรื่องของการรักษาอวัยวะเพศด้วย แต่ว่าความหมายโดยรวมที่อุลามะส่วนใหญ่บอกเอาไว้ก็คือ นางต้องรักษาอวัยวะเพศของนางให้พ้นจากการทำซินา สามข้อแล้วนะ หนึ่งละหมาดครบห้าเวลา สองถือศีลอดครบในเดือนรอมฎอนสาม รักษา สิ่งพึงสงวนรักษาอวัยวะเพศให้พ้นจากเรื่องของการผิดประเวณีแล้วก็ให้มีความสะอาดสะอ้าน วะอาตออัตซาวญะฮาข้อที่สี่นี่นะครับส่วนใหญ่สอบตกพี่น้อง ผมไม่ได้บอกเองนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกส่วนใหญ่ข้อที่สี่เนี่ยสอบตก วะอาตออัตซาวญะฮาเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีในสิ่งที่ดี เชื่อฟังปฏิบัติตามสามีต้องวงเล็บด้วยนะในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่ไม่ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กีละละฮา มีเสียงเป่าประกาศกับนางในวันอาคิเราะห์ในวันกิยามะห์นะครับว่า อุดคูลินญันนะห์มินอายอับวาบิลญันนะติชิติ เธอจงเลย จงไปเข้าสวรรค์เลย ไปที่สวรรค์แล้วก็เลือกประตูสวรรค์ประตูไหนก็ได้เธอจะเข้าไปตูเข้าไปในสวรรค์ประตูใดก็ได้ตามที่เธอปรารถนา อัลลอฮุอักบัรพี่น้องสวรรค์มีทั้งหมดแปดประตู นางคนนี้ไปเลือกเข้าประตูสวรรค์ประตูไหนก็ได้ ทำสี่ข้อ ท่านพี่น้องครับ สี่ข้อนี้นี่นะ เป็นสิทธิที่จะต้องให้กับอัลลอฮ์นี่สองข้อด้วยกัน เป็นสิทธิที่จะต้องให้กับสามีเนี่ยสองข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งที่นบีเน้นย้ำก็คือ การที่จะต้องละหมาดให้ครบห้าเวลา สามีจะเป็นยังไงก็ตามแต่อาจจะมีข้อบกพร่องในเรื่องดึงเรื่องใดก็ตามแต่ ทนซอบัตอยู่นะครับแล้วก็มีการตักเตือนด้วยนางก็จะต้องละหมาดให้ครบห้าเวลา แล้วก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนางก็ต้องพยายามอย่างยิ่ง ที่จะต้องเอาใจใส่ต่อการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอันนี้สองอย่างนี้เป็นสิทธิ ที่นางจะต้องให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทนี้นี่นะครับ เป็นหะดีษที่เน้นย้ำให้นางเนี่ย ดูแลสิทธิระหว่างนางที่จะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ แล้วก็ดูแลสิทธิที่นางจะต้องปฏิบัติ กับ บรรดากับสามีของนาง นะครับสิทธิที่นางจะต้องดูแลปฏิบัติกับสามีของนาง นะครับตรงที่บอกว่าวะฮะฟิฎอตฟัรญะฮาดูแลเรื่องของ สิ่งพึงสงวนให้ดี นะครับ เอ่อวะอะตออัตซาวญะฮาแล้วก็จะต้องดูแลในการเชื่อฟังปฏิบัติตามสามี สามีต้องการที่จะให้ดูแลลูกๆนะ สามีที่ดีต้องใช้ให้ภรรยาสอนลูกให้เป็นคนที่ละหมาดให้เป็น สามีที่ดีต้องบอกกับภรรยานะให้คุมฮิญาบออกนอกบ้านทุกอย่างที่เป็นความดีเนี่ย สามีสั่งแล้วภรรยาปฏิบัติตามทุกอย่างเลย ตรงนี้ถือว่าเป็นภรรยาที่ประเสริฐที่สุด เป็นภรรยาที่ดีที่สุดในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทนี้นี่บอกกับ แม่บ้านทั้งหลายนะครับว่าเธอจงเข้าสวรรค์ประตูใดก็ได้ตามที่เธอปรารถนา แต่ขอขมวดปมตรงนี้นิดหนึ่งตรงข้อสุดท้ายที่นบีบอกว่า วะอะตออัตซาวญะฮา นางต้องเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีของนาง พอพูดถึงการเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีเนี่ยนะพี่น้องต้องเอาศาสนาเป็นหลักนะ ไม่ใช่เชื่อฟังสามีในลักษณะที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะไม่ได้ สามีบางคนเนี่ย บอกกับภรรยาว่าวันเนี้ยทำเพื่อฉันสักวันหนึ่งไม่ได้หรือ ที่ที่ทำงานเนี่ยนะครับเป็นงานฉลองวันเกิดของเจ้านาย เขาสั่งให้เอาครอบครัวไปด้วย เธออย่าคุมฮิญาบไปได้ไหม เพราะเดี๋ยวเขาจะมีการเต้นรำกันด้วยแล้วก็จะมีการเป่าเค้กกันแล้วก็จะมีการจิบไวน์จิบบรันดีกันแล้วก็เปิดเพลงกัน เธอไปเพื่อฉันสักวันหนึ่งได้ไหมให้เจ้านายเห็นว่าเออฉันนี่ก็สามารถนำครอบครัวไปอยู่ในสังคมเหล่านั้นได้ เธอไปได้ไหมสักวัน ภรรยาบางคนยอมอ่ะพี่น้อง ภรรยาบางคนยอมกับเหตุการณ์แบบนี้ที่สามีขอร้อง ตรงนี้เป็นสิ่งที่แย่ที่สุด สำหรับคนที่เป็นภรรยาแล้วเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่อนุญาตเด็ดขาดพี่น้อง ที่จะไปเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีในลักษณะที่สามีใช้ ให้ทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ห้ามเด็ดขาดพี่น้องตัวอย่างตรงเนี้ย แล้วอีกหลายๆตัวอย่างเห็นได้ชัด นะครับสามีบางครั้งเนี่ยนะครับใช้ให้ทำกับแก้ม ให้แก่คนที่เป็นเพื่อนๆสามีไม่ได้กินหรอกแต่ว่าเพื่อนๆมาที่บ้านก็ต้องเลี้ยงเขา แล้วก็ทำกับแก้มให้แก่เขาอย่างเนี้ย ภรรยาปล่อย หรือว่าปฏิบัติตามสามีไม่ได้ แต่การเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีตรงนี้เนี่ยหมายถึงเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามสามี ในหนทางที่ไม่ไม่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ภรรยาบางคนก็เช่นเดียวกันพี่น้อง สามีบอกว่าคืนเนี่ย เธอ อย่าไม่ต้องละหมาดตะฮัจญุดได้ไหม ไม่ต้องละหมาดตะฮัจญุดได้ไหมฉันอยากจะนอนอยู่กับเธอเนี่ย ตั้งแต่หัวค่ำไปจนกระทั่งเช้าเลยเธอหยุดสักคืนหนึ่งได้ไหม เอออย่างเนี้ยมีคนบางคนเคยโทรศัพท์มาถามแบบเนี้ย ยังไงเราก็ตั้งใจไว้แล้วนะอาจารย์ เราตั้งใจไว้แล้วเดี๋ยวจะเสียความตั้งใจ ก็เลยไม่นอนกับสามีนะสามีขอร้องว่าอยู่กับฉันได้ไหมคืนนี้สักคืนหนึ่งอยู่กับฉันตลอดทั้งคืนเลยได้ไหมฉันมีความอบอุ่นมากที่อยู่กับเธอแล้วก็เธอหยุดละหมาดตะฮัจญุดสักคืนนึงได้ไหม พี่น้องอย่างนี้ต้องต้องเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีนะ แม้ว่าใจเราจะตั้งใจเพื่อที่จะละหมาดตะฮัจญุดก็ตามแต่เพราะละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยเป็นแค่สุนัต ทิ้งการปฏิบัติไปไม่เป็นบาป ไม่ละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยไม่เป็นบาป แต่ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อฟังสามีนะอันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เกิดโทษเป็นเรื่องที่บาป และสามีเองก็จำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้อง ให้ความเข้าใจกับคนที่เป็นภรรยาด้วย บางทีภรรยาเองก็อยากจะได้ละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืนก็ต้องพูดดีๆนะ พูดยังไงล่ะครับเดี๋ยววันวันพรุ่งนี้ดีกว่านะวันพรุ่งนี้ได้ไหมที่เธอจะได้ละหมาดตะฮัจญุดในตอนกลางคืนคืนนี้อยู่กับฉันก่อนได้ไหมพูดดีๆภรรยาเองต้องเห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะ ต้องเห็นความสำคัญนะครับไม่ใช่คิดว่าหืมแก่แล้วมันอย่างนี้อีกทำไมล่ะ งดสักคืนสองคืนมันเป็นไปอะไรเป็นไปไม่ได้หรือยังไงเราไปคิดเองแบบนี้นะถ้าเป็นเรื่องที่สามีเขาต้องการแล้วก็เป็นเรื่องที่ฮาลาล เป็นสิ่งที่อนุมัติในหลักการอิสลามเรื่องละหมาดตะฮัจญุดเอาไว้คืนอื่นๆก็ได้ นะครับ ในสิ่งที่สามีมีความต้องการต้องงดตรงนั้นก่อนแล้วก็มา ตอบสนองให้การตอบสนองต่อคนที่เป็นสามี อย่างนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง อย่าลืมนะการปฏิบัติตามสามีในเรื่องนี้ได้ผลบุญนะ ได้ผลบุญ เพราะฉะนั้นอย่านึกว่าเอ๊ะมันก็อายุก็มากกันแล้วทำไมยังมาแง่งอนแบบนี้อีกยังมามีความรักมีความต้องการตรงนี้อีกอย่าไปนึกอย่างนั้น ต้องนึกว่าเรานั้นเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีเนี่ยตรงนี้ได้ผลบุญ ได้ผลบุญ แล้วก็เรื่องของกับข้าวกับปลาอะไรต่างๆก็ตามแต่พี่น้อง ถ้าเกิดเราเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีบางทีสามีอยากจะกินอะไร ฉันไม่ทำ ฉันเบื่อแล้ว สามีกินแกงแบบนี้มาเขาเป็นคนชอบไงเขากินแกงแบบนี้ไอ้เราอยากจะกินอย่างอื่นเราก็ทำอย่างอื่นของเรา ไอ้การไปขัดใจกันในลักษณะเช่นนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะที่อิสลามตำหนิคนที่เป็นภรรยา สามีก็เช่นเดียวกันนะบางทีต้องเห็นใจนะครับในลักษณะที่อย่าเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็ยึดถือว่าอย่างเงี้ยภรรยาที่ไม่ปฏิบัติตามสามีเลยอย่างนี้นะถือว่าจะบาปไหมจะเกิดโทษไหมมาเลกาจะสาปแช่งตั้งแต่หัวค่ำจนเช้าตรู่เลยหรือเปล่า บางทีเราเองก็เอาแต่ใจของตัวเองมากเกินไป ยังไงก็ตามแต่พี่น้อง ขอบอกกับมุสลิมะทั้งหลายว่า เรื่องที่พอที่จะสามารถปฏิบัติตามได้พยายามเอาใจสามีให้มากๆเพราะการเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีนั้นเนี่ยผลบุญที่เธอจะได้รับนั้นเทียบเท่ากับการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยทีเดียว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องเกิดความภาคภูมิใจนะ ปฏิบัติตามสามีเชื่อฟังปฏิบัติตามสามีได้ผลบุญมาก เหมือนเหมือนกับคนที่ออกต่อสู้กับศัตรูเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผลบุญได้มากขนาดเนี้ยแต่ท่านนบีก็พูดไว้แล้วนะ วะกอลีลุนมินกุนนะมายะฟะอัลนะส่วนน้อยเหลือเกินที่พวกเธอพวกนางเหล่านั้นภรรยาเหล่านั้นจะปฏิบัติตามสามี เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเป็นความท้าทายแหละที่ท่านนบีบอกว่าน้อยที่จะปฏิบัติตามเราต้องปฏิบัติตามสามีให้ได้แต่วงเล็บไว้หน่อยนะ เฉพาะในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีๆเท่านั้นนะครับหะดีษบทนี้ก็ฝากกับพี่น้องเอาไว้นะสี่อย่างที่ภรรยาทำแล้วได้เข้าสวรรค์มีอะไรบ้างก็พี่น้องก็คิดทบทวนดูเพื่อที่จะนำตัวของเราเองเนี่ยไปปฏิบัติสิ่งสี่ประการดังต่อไปนี้ที่หะดีษได้บอกเอาไว้เพื่อที่จะให้เรานั้นอินชาอัลลอฮ์ ได้รับความโปรดปรานได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์นะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์